สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว หลังจากที่ไปตลาดมาเมื่อนี้เห็ดเผาะบ่มี เห็ดปวกกับมาลุ่นจักสิมาบ่มาพี่น้องเอ๋ยนะครับ ผมเอา คันบ่ได้เห็ดปวกมื้อนี้พี่น้องที่สั่งจองมานะครับ คันเป็นมืออื่น นะครับจังสิได้ส่งให้เด้อพี่น้องเด้อคันมืออื่นบ่ได้แล้วก็จังทักมาหาอาจารย์ร้อยเดียวอาจารย์ร้อยสิโอนเงินคืนนะครับสำหรับเรื่องเห็ดปวกนะครับ แต่ว่าเห็ดเผาะได้เบิดแล้วช่วงนี้นะครับ นะตอนนี้มาแต่ตลาดแล้วพี่น้องนะครับ เนี่ย ได้มาแล้วแม่เป้งมดแดง แม่เป้งมดแดง1 กิโล แล้วก็ปลายอนนะครับ จะให้ทีมงานแอดมินเราเป็นคนแพ็คนะครับนี่ครับปลายอนปลาเนื้ออ่อนน้ำโขง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของ แล้วก็มีคาปลา คาปลาเพิ่นเสียมาเฮ็ดเจียวบอง นะครับเฮ็ดเจียวอันเฮ็ดเจียวคานะครับเฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาบ้านๆนะครับ ผมแล้วก็มี คาอ่อนครับพี่น้องเพิ่นสั่งมาเมื่อวานนี่คาอ่อน นะครับ นี่คาอ่อนคาอ่อนนะครับ อันนี้สดๆเลยจากสวนเลยนี่ครับคาอ่อน นะครับเพิ่นสั่งมานะครับมีหลายมัดอยู่พี่น้องนะครับคาอ่อนก็อยู่บ้านนี่แหละพี่น้องนะครับผู้เฒ่าเพิ่นปอก นะครับผู้เฒ่าเพิ่นปอกแล้วเพิ่นก็เอามาส่งนะครับ ผมนี่ครับพร้อมที่จะส่งนะครับเพราะมันเป็นรถห้องเย็นมันเลยส่งแบบสดๆจังสีได้นะครับ พี่น้อง ปลาแดกปุกมื้อนี้มีหาปุกนะครับปลาแดกอันตอนปุกใหญ่ๆนะครับมีหานะครับ ตามออเดอร์เป๊ะ แต่ว่า มีกบแห้งน้ำ นะครับ พี่น้องครับมีกบแห้ง กบแห้งก็มีนะครับ แบบลอกหนัง แล้วก็แบบไม่ลอกหนังนะครับ มีสองอันเมื่อวานเพิ่นว่าอะไรก็เขียดอีโม เขียดอีโมกะเพิ่นว่าเอาตัวใหญ่ๆมีไข่พร้อมนะครับ จัดให้แล้วนะครับ แมกจีนูน แมกจีนูนก็สิส่งไปยังสิโลเด้อครับเด้อบ่ได้ขัวเด้อบาดนี้สิส่งไปแบบงงเงียงงงเงียงสิเลยเพราะว่าส่งรถเย็นรถอันห้องเย็นนะครับมันอาจสิสดอยู่นะครับแมงจีนูน2 ถุง นะครับนี่ครับพี่น้องครับ แมงจีนูน2 ถุงครึ่งกิโล นะครับครึ่งกิโลนะครับก็400 บาท โอ้300 บาทนะครับนี่ครับ300 บาทเครื่องโลนะครับ แล้วก็ ยังอีกบาทหนึ่งโอ้แม่เป้งไปแล้วนะครับ มันนี่มีอันนี้ครับพอดีมีเพิ่นมาฝากขายอีกอันนึง บักม่วงกวนหรือว่าบักม่วงแผ่น นะครับมะม่วงกวนหรือบักม่วงแผ่นนะครับ กิโลละ200 บาทเพิ่นขายเป็นกิโลพี่น้องครับนี่ครับ2 ถุงเนี่ยนะครับ2 ถุงนี่ก็ประมาณโลหนึ่งนะครับนี่ครับ200 บาทครับถุงละ100นะครับ เฮ็ดเป็นถุงเลยครับพี่น้องถุงละ100ครับบักม่วงกวนหรือว่าบักม่วงแผ่นนะครับพี่น้องครับนี่ บักม่วงบ้านเฮา นะครับนี่ครับเพิ่นมีให้ซิมพร้อม แต่จานรอสิซิมสู้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับเนื้อ บ่ติดเขียว เปรี้ยวๆหวานๆไม่ติดฟันนะครับ บักม่วงแผ่นกินกับข้าวแซ่บเลยพี่น้องครับ นี่ครับถุงละ100นะครับถุงละครึ่งโล ถุงละครึ่งโลถุงละ100 บาท บักม่วงแผ่นผู้เฒ่าเฮ็ดเองอยู่บ้านนะครับพี่น้องครับ ปกติบักม่วงแผ่นสิติดเขียวอันนี้บ่ติดนะพี่น้อง ผู้ลางคน คือจานร้อยเนี่ย มาเป็นว่าพี่น้องครับกินบักม่วงแผ่นน่ะมันสิคาเขียว แต่ว่าตัวนี้ก็ มีค่าอยู่ในนิดอยู่ดอกพี่น้องนะกับพอถึงก็ว่า ค่าแห้ง แต่ปกติมันจะค่าเขียวแต่ว่าตัวนี้คือดีแท้สิเนี่ยนี่ครับพี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆ นะครับมะม่วงแผ่น โอ้ กินข้าวเขาพอดีพี่น้อง นะครับ เก็บไปกินในโดนเด้อบ่ครับมะม่วงแผ่นนะครับพี่น้อง บางตัวสีดำๆดู มันมีสองสีพี่น้องครับ นี่ครับ ม่วงแผ่นเพิ่นสิม้วนไว้ เพิ่นขายกิโลละ200พี่น้องเอ้ย อันนี้ถุงละครึ่งโลครับ ถุงละครึ่งโล เปรี้ยวหวาน ครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำตาลใส่แบบว่าบักม่วงบ้านเฮาธรรมดานะครับ มันก็เลยเป็นแบบธรรมชาติ หอมบักม่วงนะครับไม่มีน้ำตาลไม่มี อย่างล่ะไม่มีอันกะทิบ่มีกะทิบ่มีน้ำตาลมีบักม่วงล้วนๆพี่น้องครับบ่ใส่แนวอื่นเลยผสมนะครับ ตามที่ตาลอยสังเกตตาลอยซิมเบิ่งนะครับพี่น้อง มีแต่บักม่วงล้วนๆนะครับ เอาสามารถพี่น้องถุงละ100ครึ่งโล ครึ่งโล100 บาท1 กิโล200 บาท นะครับมะม่วงแผ่นบ้านเฮา สมๆหวานๆนะครับกินกับข้าวก็ได้สำหรับผู้เฒ่า นะครับอ่ะมื้อนี้ขออนุญาตแพ็คของก่อนพี่น้องบัดนี้ นะข้าวอ่อนนี่งามๆพี่น้องเอ้ยเอาไปลวกกับป่นกบเนาะ มี ลูกพี่ใหญ่ทั้งสมุทรสาครนะครับมื้อนี้เพิ่นอยากได้กบจะลอยกลับไปเบิ่งแล้วกบสิมาช่วงบ่ายเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิส่งให้เด้อลูกพี่เด้อ นะครับคันเบิ่งคลิปนี้นะครับมื้ออื่นสิส่งกบให้พร้อมโลนึง แล้วก็ มีเห็ดบวก2 โลแต่ว่าเห็ดบวกเบิ่งก่อนเด้ออ้ายซ้ายเด้อนะครับเห็ดบวก2 โลแต่ว่าตอนนี้ช่วงบ่ายเพิ่นว่าสิมาจะลอยว่าสิไปเอามาไว้ นะครับเพื่อสิส่งให้มื้ออื่นแต่มื้อนี้เห็ดบวกเบิด บ่มีแต่ว่าเห็ดเพาะนี่คือเบิดยามแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านะครับผมนะก็เลยได้แต่ของแห้งครับช่วงนี้นะครับแต่ก็ถ้าเบิ่งตามฤดูกาลนะครับแต่แมงจีนูนก็ยังบ่หลาย แมงจีนูนก็ยังประมาณว่าปะปลายนะครับพี่น้องครับ นะ คือช่วงนี้ใกล้สิเบิดแน่แล้ว นะครับอาหารปลาบ้านเฮา นะครับ ส่วนมากสิยังเป็นของแห้งนะครับ แต่ว่าแม่เป้งนี่ก็แม่เป้งก็ยังอยู่ครับช่วงนี้นะครับ แม่เป้ง แอดมินเอ้ยมาเอาอันนี้ไปแพ็คแม่ ขอยันแมงวัน มามามาแอดมินมา เอาปลายอนเอาปลายอน เอาปลายอนไปแพ็คใส่ถุง นะครับถุงละมัดถุงละมัดนะครับเนี่ยถุงละมัดพี่น้องเอ๋ย
เครื่องซี่ยังบ่มาบ่
เครื่องซีนนั่นไงอยู่นั่นลูก ยกไปทั้งถุงเลยครับคุณนาย
มื้อนี้
อ่ะ ธุรกิจหน่อยๆธุรกิจครอบครัว <laughs> มันเป็นธุรกิจดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปสลาพ่อให้พี่น้อง ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ให้พี่น้องได้สั่งของแบบอาหารสดๆอีสานบ้านเฮานะครับ ผมนะได้รถส่งเย็นแล้วซุมื้อนี้สบายเลยนะครับ นี่ข่าเพิ่นเสียมาเฮ็ดอันปลาแดกแจ่วข่า นะครับ ใส่ปลาแดกตอนใหญ่ๆนะครับสับใส่กับจีจาจีข่าโอ้ย จีข่าแล้วก็เฮ็ดแจ่วข่าครกใหญ่ๆงุ่มอยู่นี่พี่น้องครับ ผู้ลางคนกะถามเขามานะครับมีคอมเมนต์หนึงอยู่จารย์ร้อยอ่านเบิ่งมื้อนี้นะครับเพิ่นสิเชิงประมาณว่าโอ้ยข่อยบ่ซื้อกินดอกแนวนี้เพิ่นว่าจังซี่จารย์ร้อยก็เลยว่าเอ้า ก็แล้วแต่เจ้าเด้อตัวนั้นซะดอกอันนี้คือเฮ็ดแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับ ผมตำแจ่วข่าปิ้งแล้วก็จีข่าแล้วก็ฟักใส่กับปลาแดกนะครับ ผมนั่นคือแจ่วข่าแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ ลุงกับป้าเพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นก็ตำแบบบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับบ่ได้มีอีหยังมากมายนะครับพี่น้องผู้ลางคนก็บ่ใส่หมวกกันผมเหียบ่ใส่ผ้าปิดจมูกผู้ลางคนก็ว่านะครับอันเอามือซิมตัวหยังก็ว่าไปนะครับก็คือเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับพี่น้องครับจารย์ร้อยบอกเราเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับผมนะครับกินแบบบ้านๆเฮานะครับบ่ต้องมาด่ามาหรอกครับนะคือว่าอันคอมเมนต์นั้นจารย์ร้อยอัน ได้ลบทิ่มไปแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นเชิงประมาณว่า อนามัยสูงจังซี่นะครับพี่น้องนะครับเนาะเอาบ่ได้ว่ากันลางคนเพิ่นก็คิดไปจังซั่นก็บ่ได้ว่ากันแต่ว่า จารย์ร้อยก็เฮ็ดให้เพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นก็พอรายได้นะครับปุกละ50 60 บาทนะครับนะพี่น้องนั่นก็คืออาหารอีสานบ้านเฮาเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องนะครับข่าเฮาก็จี้เนี่ยเวลาเรามาจี้มาทุบแล้วก็ฟักใส่ปลาแดกนะครับเนาะเอาผู้เพิ่นบ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยังนะครับคืออันเพิ่นพิมพ์เข้ามาว่าบ่อยากซื้อดอกแนวนี้นะครับเฮ็ดบ่ อันนี้โคกก็ตั้งกับพื้นหยังเพิ่นว่าโอ้ก็โคกมันใหญ่พี่น้องก็เลยตั้งกับพื้นนะครับเพื่อสิบ่ให้มันฟงมันหยังนะครับสากเฮาก็สากบ้านๆเฮ็ดแบบบ้านๆนะพี่น้องนะครับเนาะเอ้าบ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยังนะครับสำหรับผู้บ่ประสงค์ดีวันต่อไปจารย์เราก็ได้ลบออกไปแล้วล่ะตัวนั้นเนาะเอ้าบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องบ่ดราม่านะครับไม่ดราม่าแค่นี้เองไม่ดราม่านะครับแค่ท่านเดียวเองนะครับที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับสิให้ถูกหลักอนามัยคือจังโรงงานใหญ่ๆมันก็บ่แม่นล่ะพี่น้องนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบชุมชนหน่อยๆเฮ็ดแบบบ้านเฮาวันต่อไปตั้งแต่แม่ค้าตำบักหุ่งนำตลาดถึงยุบถึงหยังเขาก็ยังบ่มีผู้ใดว่านะครับโอ้ยสะดอกเอาข้าเจ้าโลกสวยเจ้าก็ไปไกลๆตรินคือว่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยหาลังเทื่อก็ดีคือจังลูกพี่จอนนี่แล้วว่าโลกสวยไปไกลๆตรินแล้วว่า <laughs> หาเว้าน้องหัวมวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าถือสากันนะครับผมเนาะ อันผู้เพิ่นโลกสวยก็ปล่อยเพิ่นไปนะครับผม หาลางเทื่อมันก็นี่ล่ะกำลังใจคนเฮานะครับ การเฮ็ดคลิป การเฮ็ดแนวอยากแนวกินก็บ่ได้หยังดอกพี่น้องนี่ คือจั่งกบแห้งนี่ มัดถุงละ 100 นี่ เพิ่นก็ส่งให้จารย์ 190 บาท จารย์ก็ได้ 10 บาทนะครับ ค่าส่งพี่น้องก็ออกเองอยู่แล้วนะครับ เอา คันสิว่าร้อนๆก็ดี แมงจีนูนนี่ แมงจีนูนก็โลละ 600 นะครับ เนี่ย จารย์ก็บ่ได้อิหยังครับพี่น้องครับ ได้ 5 บาท 10 บาท แต่ว่าก็อยากเฮ็ดนะครับ อยากเฮ็ดให้พี่น้องนะครับ เพราะว่าลางคนก็เพิ่นก็อยากได้อีหลีนะครับ เพราะว่าเพิ่นอันอยากได้อาหารแบบอีสานบ้านเฮาแท้ๆนะครับผมเนาะ เอา กำลังแรงใจคือเก่าพี่น้องนะครับ บ่ดราม่า บ่มีโลกสวยนะครับ อันนี้คือช่วงโควิดรายได้นิดๆหน่อยๆนะครับ พอได้ค่าบักพริกน้ำปลาเพิ่นว่านะครับผมนะ เอา เดี๋ยวแอดมินเฮาลุยต่อทางพุ้นนะครับพี่น้อง เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ละ จวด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  นี่เอเล่เลย อ่ะ ทีมงานเฮากันนี่ละ บ่มีผู้ใดได้อิหยังมากมายดอก บ่ได้คุ้มหัวคุ้มหางดอก บ่แม่นโรงงานใหญ่ปานนั้น <laughs> อ่ะ เข้าใจแล้วพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม สบายดีครับ